สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัย รายการนี้จะนำเสนอข่าวซึ่งเป็นกระแส จากสื่อกระแสหลัก ผมจะนำมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผม ซึ่งอาจ จะไม่เหมือนกับสื่อกระแสหลัก หรือไม่ก็มาเติมเต็ม เรื่องราวซึ่ง ไม่ได้มีใครนำเสนอเพื่อที่จะเป็น ข้อมูลในการคิดวิเคราะห์ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์กับผู้ที่มาชม ในช่องของผม ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าววันนี้เป็นข่าวซึ่งสถานวงการ ยูทูบเบอร์ เพราะว่าคนอย่างทนายเดชา กับโดนหมายจับ สองหมายด้วยกัน ซึ่ง ศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายชื่อดัง ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่นำออกมาเสนอเรื่องราวต่างๆในแง่ของกฎหมาย แต่ตัวเองกลับเอาตัว ไม่รอดได้ยังไงผมงงมากคนที่มีรู้ความรู้เรื่องกฎหมายแต่โดนตำรวจออกหมายจับ โอ้ ดูแล้วมันอนาจใจจริงๆทนายเดชาไม่ได้จบนิติศาสตร์ธรรมดานะ จบเนติบัณฑิตด้วย และเป็นวิทยากรด้านกฎหมายด้วยนี่สิ มันสิ่งที่ ผมฟังดูแล้วก็ไม่รู้ว่าทนายเดชาโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ยังมีหมายจับ สื่อบันเทิงชื่อดัง เนื่องจากไม่ได้ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงตามหมายเรียก แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทในคดีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เพื่อนรักของทนายเดชา แจ้งความผิดบุคคลทั้งสองไว้ตั้งแต่1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวเฟกนิว ก็ยังไม่แน่เพราะว่ามันเป็นข่าวออกมาลอยๆก็ยังไม่เห็นสื่อช่องหลัก นำมานำเสนอ ถ้าเป็นข่าวจริงนะผมก็ว่า ทนายเดชานี่ต้อง พิจารณาตัวเองแล้วนะ ในการที่จะเป็นทนายความต่อไป เพราะว่าการที่ออกมาพูดจา ให้สัมภาษณ์แล้ว ปรากฏว่า โดนจับในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ แล้วสิ่งที่ ท่านเป็นวิทยากรสอนพวกเราเนี่ย มันจะเชื่อได้หรือเปล่า ผมไม่เข้าใจนะครับในการออกไปแนะนำคนนู้นคนนี้ให้ทำอย่างนั้นให้ไปหาในอำเภอให้ไปนู่นไปนี่ มันจะเชื่อได้หรือเปล่า ผมก็งงๆนะครับ เรื่องของเรื่องก็มีวันที่ 25 มิถุนายน นายอัจฉริยะ คนที่เคยขู่จะฟ้องหมิ่นประมาทผมเนี่ยแหละ นำเอกสารและหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับพันตำรวจโทประสงค์อินเสมียน สารวัตรสอบสวนที่สภ.พระประแดงสมุทรปราการ เพื่อเอาผิดทนายเดชาในข้อหาหมิ่นประมาทกรณีกล่าวหาว่าตนไปหลอกลวง แม่แตงโม ให้แต่งตั้งเป็นทนาย นายอัจฉริยะให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า หลังจากแจ้งเอาผิดทนายเดชาในข้อหาหมิ่นประมาท ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งว่าตนไปหลอกลวงแม่แตงโมซึ่งทุกคนก็รู้ว่าวันที่มีการแถลงข่าวที่กรรมาธิการ คุณแม่ก็เป็นคนแถลงเอง เราก็ได้มอบหนังสือมอบอำนาจโดยชอบส่วนเรื่องการที่ออกมาพูดลอยๆอย่างนี้อ้างว่าคุณแม่เป็นคนพูด และมาพูดโดยไม่รับผิดชอบเราก็ต้องใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดี ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่5ซึ่งคาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า15คดี ก็รอรับหมายเรียกได้เลย ซึ่งเราก็มีการแจ้งความทั่วประเทศ นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งกันแต่เนื่องจากเมื่อคืนนี้มีช่องทีวีช่องหนึ่งได้มีการไลฟ์สดให้สัมภาษณ์ โดยมีการพาดพิงถึงครอบครัวของตน ซึ่งคนที่สัมภาษณ์ก็ได้มีการหัวเราะเยาะเย้ยฉะนั้นเขาต้องเป็นผู้ต้องหาร่วม การอยากได้เรตติ้งสื่อมวลชนต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายอันนี้พูดถึงสื่อมวลชน แต่ไม่ใช่มาละเมิดลูกเมีย ผม จะพูดถึงผมผมไม่ว่าแต่การที่ละเมิดลูกเมียผมถือว่าใช้ไม่ได้ ไอ้ที่ผมไลฟ์พูดถึงอัจฉริยะนะ ผมไม่ได้พูดถึงลูกเมียคุณนะที่คุณปู่จะฟ้องผมอะ ผมถือว่าใช้ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าคุณเป็นสื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณเนื่องจากคุณต้องการเรตติ้งอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลของครอบครัว ซึ่งลูกผมดูรายการเมื่อคืนก็ไม่สบายใจ รวมถึงภรรยาผมเองก็ไม่สบายใจ ผมไม่อยากฟ้องสื่อซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีการฟ้องร้องมาแล้วในคดีที่มีการพาดพิงแบบนี้เรื่องก็อยู่ระหว่างอัยการซึ่งคดีนี้ก็เหมือนกัน คือไม่อยากฟ้อง แต่ฟ้อง <laughs> ก็คือถ้าเสนอข่าวไม่เป็นไรนั่นไปหัวเราะเยาะเขาด้วย ผมก็ต้องขอโทษทีวีช่องนั้น ไปขอโทษทำไมไม่เข้าใจ ผมจำเป็นต้องทำเพราะผมเสียหาย การที่มากล่าวหาเมียกับลูกผมแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ ถูกต้องครับลูกเมียสำคัญ ด่าพ่อล่อแม่ไม่เป็นไรแต่ด่าเมียที่เคารพ มันไม่ได้จริงๆผมเห็นด้วยกับอัจฉริยะ ถ้ามีอะไรก็มาคุยกับผม ลงกับผม อย่าไปลงกับครอบครัวผม นี่อัจฉริยะพูดนะ ผมไม่เคยลงกับครอบครัวอัจฉริยะนะ ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใดๆดังนั้นก็ต้องแจ้งนักข่าวไว้เลยถ้าทำอีกจะนักข่าวช่องไหน ก็แล้วแต่ ถ้าต้องการเรตติ้งคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ควรทำด้วย ผมพูดตรงๆผมบังคับใช้กฎหมายเท่าที่ผมทำได้ตามกฎหมาย โดยที่อัจฉริยะยังบอกว่าไม่รับคำขอโทษ ต้องกราบอย่างเดียว กราบคือกราบอะไรไม่รู้นะกราบอกกราบตักหรือกราบตีนไม่รู้นะต้องกราบอย่างเดียวในเมื่อเขาบอกว่าเสื้อเขาตำรวจกลัวเขาทั่วประเทศ อันนี้เป็นการดูถูกเหยียดหยามตำรวจทั้งประเทศเอาโยงไปตำรวจอีก เพราะว่าเขาบอกเองว่าถ้าใครซื้อเสื้อเขาไปใส่ตำรวจทางโรงพักเกรงใจเขาหมดผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านผบ.ตร.จะปล่อยให้โรงพักต่างๆทั่วประเทศเป็นแบบที่เขาพูดไหม ใส่เสื้อแล้วไปโรงพักต่างๆตำรวจจะไม่กล้าดำเนินคดีซึ่งเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องพึ่งพากฎหมายแล้วคงใช้ศาลเตี้ยกันอันนี้เขาพูดเล่นๆทนายเดชา ไม่ใหญ่โตขนาดนั้นหรอกใส่เสื้อพลเอกประยุทธ์ตำรวจก็จับ อย่าว่าแต่ใส่เสื้อทนายเดชาเลย ใส่เสื้อพลเอกประวิตรตำรวจก็จับนะอันนี้เขาพูดเล่นๆอัจฉริยะ อ่ะ เรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกว่า บางทีรู้ทุกเรื่องนะ รู้ไปหมดเลยทุกเรื่องเก่งไปหมดทุกเรื่อง แต่พอดีถึงเจอเข้าตัวเองมันพลาดได้เพราะว่าการที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยผมก็เข้าใจเดชานะ ว่ามีคนมาสัมภาษณ์มีอะไรเนี่ยเราก็แบบฮึกเหิมไง บางครั้งเราก็พลาด หมองูตายเพราะงูครับ อันนี้เป็นสิ่งธรรมดามันต้องระมัดระวังยิ่งเรามีชื่อเสียงโด่งดังนะเดชาพูดจาอะไรระวังปากอย่าไปสนุกมีคนโทรมาสัมภาษณ์มีคนนึกว่าตัวเองเก่งตัวเองแบบเจ๋งอ่ะ ไม่ใช่นะ เดชาก็เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์คนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้เป็นระดับกูรู ในด้านกฎหมายจริงๆนะคนที่เก่งกว่าเดชามีเยอะแยะมากมายในประเทศไทยคนที่เป็นทนายความ และคนที่มีชื่อเสียงเขาจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติทำประโยชน์ให้วงการกระบวนการยุติธรรมอย่างทนายทองปาว ท่านได้รางวัลโนเบลนะ แล้วก็มีทนายอีกหลายคนแต่ ก็ไม่ค่อยได้ พึ่งพาเท่าไหร่ที่ไปเป็นสวไปเป็นสสบางครั้งก็ มันยังไม่โดนนะ โดนก็ต้องฝากทนายด้วยนะเพราะว่าทนายนี่เป็นที่พึ่ง ของคนยากไร้ของคนไม่ใช่ยากไร้ของคนที่มีปัญหาทางคดีเพราะว่ากฎหมายนี่มันไม่มีใครรู้หรอก มันยาก เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่มันเหมือนกับปลาหมอตายเพราะปากหรือเปล่า นะ ผมก็ไม่รู้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะแต่ก็ได้ข่าวว่าทนายเดชาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็แสดงว่าเป็นเรื่องจริง สื่อทางช่องใหญ่ช่องหนึ่งก็บอกว่าทนายเดชาบอกว่ามันมีปัญหาในการแจ้งหมายคือ เวลา ข้อหาพวกนี้ตำรวจจะมีหมายเรียก คือถ้าเราไม่ไปครั้งที่หนึ่งเขาอาจหมายเรียกครั้งที่สอง ถ้าไม่ไปเขาอาจจะหมายเรียกครั้งที่สามก็ได้นะอยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจแต่ส่วนมากก็สองครั้งเขาก็จะออกหมายจับ เดชาก็คงจะไม่ได้รับหมายเรียกมั้งเพราะว่า คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะได้รับหมายเรียกคนที่เป็นทนายความก็ต้องรีบแจ้งไปหาตำรวจโดยเฉพาะโดยตรงๆเลย ถ้าเกิดว่าไม่ว่างมาจริงก็โทรไปได้โทรไปบอกเอ้ยผมยังไม่ว่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนนี้มาเรื่องนี้ผมจะไปหานะเขาก็จะไม่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นผิดพลาดต้องไปโทษไปรษณีย์ หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่าการออกหมายเรียกนี้ตำรวจเขาคงจะเรียกไปแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะหรือไปส่งหน้าบ้านหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือไปหยอดจดหมายแล้วใครไปขโมยเอาไปฉีกทิ้งอันนี้ก็ไม่รู้ นะต้องไปดูวงจรปิดต้องไปดูอะไรกันอีกทีนึง แต่คดีนี้คือที่เดชาอ้างว่าเป็นสื่อมวลชนเดชาไม่ใช่เดชาเป็น ยูทูบเบอร์เท่านั้น เดชาไม่มีช่องหลักไม่ได้มี สังกัด นะ ถ้าสื่อมวลชนต้องมีสังกัดสังกัดช่องนู้นสังกัดช่องนี้สังกัดช่องนั้น นั่นถือว่าจะเป็นสื่อมวลชนโดยสมบูรณ์ การที่ไปเป็นวิทยากรการที่ไปออกรายการนู่นนี่ก็ยังไม่ใช่สื่อมวลชนโดยสมบูรณ์ ก็เป็นสื่อนี่แหละ แต่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกไปก็ในนามของยูทูบเบอร์ กฎหมายอาจจะไม่รองรับนะ ไม่รู้นะนี่ไม่รู้แต่อย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะ ก็โดนคดีแบบนี้เหมือนกันแต่ก็ยกคำร้องไปหลายคดีเพราะว่าเขาเป็นสื่อจริงๆเขามีสังกัดเขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ เขาเป็นเจ้าของนู่นนี่นั่น อันนั้นก็โดนยกคำร้องแต่นี้ยังไม่ได้ว่าเดชาผิดนะ แต่สิ่งที่ผมจะมาคุยตรงนี้ก็คือว่าสื่อมวลชนไม่น่าจะโดนหมายเรียกโดนหมายจับด้วย และไม่เข้าใจว่าหมายเรียกถ้าออกไปมีปัญหาน่าจะมีปัญหากับเดชาคนเดียวทำไมมีปัญหากับสื่อมวลชนด้วยสื่อมวลชนผู้หญิงคนนั้นแหละ แต่ถ้าการทำหน้าสื่อมวลชนแค่สัมภาษณ์ คนนู้นคนนี้และแค่หัวเราะเยาะ ผิดกฎหมายผมก็ว่า วงการสื่อมวลชนนะองค์กรต่างๆต้องมาดูแลเรื่องนี้แล้วนะว่าอย่างนี้มันไม่ได้นะ การทำเป็นสื่อมวลชนมันก็จะลำบากนะอย่างนี้กรรชัยอย่างนี้ดนัยอย่างนี้หลายต่อหลายคนก็จะต้องโดนฟ้องโดนจับกันเรเนระนาดและการทำสื่อ มันจะทำได้ยังไงวะ มันต้องคอยระวังเนี่ยจะเอ่ยชื่อสว ธานีก็ไม่กล้าเอ่ย จะเอ่ยชื่อ คนนู้นคนนี้ก็ไม่กล้าเอ่ย มันก็ไม่มันเนี่ย มันต้องรอระยะเวลา ผมว่า สื่อมวลชนเราเนี่ยต้องออกมานะอย่างผมนี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่าผมเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น กริชโพสต์ผมเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น อ่ะ แล้วผมก็มีประสบการณ์ด้านการทำสื่อมาเป็น10 10 20 ปี ก็ไม่รู้เป็นสื่อมวลชนหรือเปล่านะถ้าโดน หมายเรียก ในข้อหาหมิ่นประมาทในการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ก็ถึงจะรู้ ว่าตำรวจเขาคิดว่าผมเป็นสื่อหรือเปล่า แต่ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นสื่อมันไม่ใช่ตำรวจหรอกศาลเนี่ยศาลก็จะว่าผมเป็นสื่อหรือเปล่า นะครับ เมื่อกี้พูดถึงปลาหมอตายเพราะปาก มันคืออะไรปลาหมอตายเพราะปากมันก็คือคนที่ชอบพูดอะไรพล่อยๆมักจะได้รับอันตรายเพราะปากที่พูดพล่อยๆนั้น หมายถึงคนพูดจาไม่ระวังจนนำอันตรายหรือความลำบากมาสู่ตัวเอง อันนี้ผมไม่ได้เตือนใครนะ ผมเตือนทุกคนและเตือนตัวผมเองด้วยเพราะผมบางทีก็พลาดเหมือนกันในการพูด ความหมายสำนวนนี้มันหมายถึงคนที่ปากพล่อยชอบพูดจาไม่ดีจนตัวเองต้องได้รับผลกระทบ จากคำพูดของตน สำนวนสุภาษิตคือคำพังเพยที่คล้ายคลึงกัน พูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วพาตัวเสียหาย ที่มาของสำนวนก็คือเปรียบเปรียงถึงธรรมชาติของปลาหมอ ที่เวลาอยู่ในน้ำชอบที่จะโผล่ปาก ขึ้นมาหายใจบ่อยๆทำให้คนหาปลาจับสังเกตได้ เมื่อเห็นปลาหมอโผล่มาบริเวณใดก็จะนำเบ็ดตกปลาที่มีเหยื่อไปหย่อนไว้ปลาหมอก็จะกินเหยื่อและถูกตก ได้ในที่สุด ครับ ตัวอย่างประโยคและการนำไปใช้งานวิภาเป็นคนพูดจาไม่สุภาพ ไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวก็พูดแต่คำหยาบ ครั้นเวลาไปสอบสัมภาษณ์เข้าทำงานวิภาเคยชินกับการพูดคำหยาบ ทำให้เธอเผลอพูดคำหยาบออกไป จึงทำให้เธอสอบไม่ผ่านแบบนี้ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าปลาหมอตายเพราะปาก ถ้ามันไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ แบบนี้แหละ ที่เขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากพูดอะไรไม่ระมัดระวังให้ดีสักวัน เธอจะกลายเป็นปลาหมอตายเพราะปากตัวเองจำไว้ครับอันนี้ผมก็จะจดจำผมก็จะระมัดระวังการวิพากษ์วิจารณ์ข้อมูลต่างๆถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานนะผมก็จะไม่พูดนะครับ แต่การเสนอความคิดเห็นนั้นทุกคนเสนอความคิดเห็นได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเป็นยูทูบเบอร์ได้อย่างไรถ้าเกิดว่า ออกความเห็นอะไรก็ไม่ได้เลย ฉันบอกก็อยากจะบอกก็คือก็ติดตามดูว่าเดี๋ยวสื่อกระฉายหลักก็คงออกจริงๆจังๆถ้าเป็นเรื่องจริงนะ อันนี้ก็ยังไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงเพราะมันมีช่องหลักช่องเดียวที่ออกมาแต่ก็ยังไม่ได้ ฟังจากปากอัจฉริยะหรือฟังจากปากเดชะ แต่นี่ก็เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาอาจจะชนะในศาลก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็อยากให้เดชาออกมาไลฟ์ สอนพวกเราหน่อยว่าการพูดอย่างนั้นจะผิดหมิ่นประมาทไหมการพูดอย่างนี้จะหมิ่นประมาทไหมการที่เดชาพูดในการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นถือว่าหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นก็ออกมา ให้ความรู้พวกเรา หน่อยนะทนายเดชา เรียกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ อันนี้ก็ฟังแล้วก็เหมือนกับดูละครก็ย้อนมาดูตัวเรา ผมก็ บอกพวกเราด้วยแล้วบอกตัวผมเองด้วยนะครับ ว่า เสพข่าวแล้วก็ต้องได้ความรู้เราจะได้ไม่พลาด เหมือนคนที่เขาพลาดให้เราเห็น ครับ ผมจะแนะนำสำหรับสายมูเตลูนะครับถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย สายมูเตลูที่ศรัทธาองค์พญานาคก็มาร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมด้วย ผมจะสร้าง ที่วัดราชบูรณะนะครับเท่าคนจริงเท่าตัวคนนะครับ หรืออาจจะเล็กลงมาหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ งบประมาณในการสร้าง แล้วก็มีฐานมีหลังคาอย่างดีเพราะว่าไปสร้างใต้ต้นโพเดี๋ยว กิ่งโพหักก็จะมาโดน องค์ท่านเพราะองค์ท่านเป็นปูนซึ่งสวยงามมาก แพงมากเหมือนกัน ก็เลยทำหลังคา ครับบริจาค1,000ก็จะมีชื่อนามสกุล ติดอยู่ที่ฐานนะครับไม่ใช่บริจาค1,000เดียวนะ1,000ขึ้นไปจะบริจาค10,000 20,000 50,000ก็ได้นะครับมี เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันเนี่ย แล้วที่อยู่อเมริกา ไลน์ inbox มาผมขอเลขบัญชีผมยังไม่ให้เลยเดี๋ยวผมไม่ให้จะบริจาคให้ผม 50,000 บาท วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะครับ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี